สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.เตรียมเสนอร่างแผนหลักการพัฒนาลุ่มน้ำสงครามต่อที่ประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.เพื่อให้เกิดการพัฒนาตามแนวทางการศึกษาที่มุ่งเน้นการเพิ่มแหล่งน้ำต้นทุนในฤดูแล้งพร้อมสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่สามารถปรับตัวได้ในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากขณะเดียวกันยังมีเป้าหมายที่สอดคล้องกับแผนแม่บทน้ำ 20 ปี โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค การเกษตร รักษาระบบนิเวศและคุณภาพน้ำค่ะ โดยดร.สมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติลงพื้นที่จังหวัดสกลนคร เพื่อติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาแหล่งน้ำโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยบ้านพุ่ม พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลสุวรรณคาม อำเภอนิคมน้ำอูน ซึ่งปัจจุบันมีความก้าวหน้าของโครงการแล้ว 20%
โครงการนี้ตามกำหนดการจะเสร็จในปี 67 ซึ่งเราก็พยายามจะเร่งรัดให้เสร็จในปี 65 ให้ได้นะครับ พร้อมกับวางระบบการส่งน้ำระบบประปานะครับ แล้วก็มีมาตรการในการที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งแน่นอนกรมชลประทานจะต้องมีการ ส่งรายงานนะครับ IE เข้าสู่การพิจารณาของสผ.โดยเร็วนะครับ ที่ดินสปก.ที่ยังติดอยู่ ที่ดินป่าไม้ที่ยังติดอยู่จะได้รับการแก้ไขต่อไปในระยะอันใกล้นี้ครับ
นอกจากนี้ดร.สมเกียรติยังได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำอูน ซึ่งอยู่ภายใต้การศึกษาเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียวในพื้นที่ลุ่มน้ำสงครามด้วยค่ะ
การปรับปรุงครั้งนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับ เราคงจะต้องกักเก็บน้ำเอาไว้ให้มากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพฝนที่มีมากมายเหลือเกิน บางครั้งฝนตกมากกว่าสิ่งที่ควรจะเกิดนะครับ เราก็ต้องอาศัยช่องว่างของอ่างเก็บน้ำชะลอน้ำเอาไว้เพื่อไม่ให้น้ำไหลไปลงน้ำอูนแล้วก็ลงแม่น้ำศรีสงครามนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องใช้แหล่งน้ำให้เป็นประโยชน์นะครับ ในขณะเดียวกันในพื้นที่ตอนล่างก็จะมีการปรับปรุงประตูนะครับ เพื่อที่จะชะลอน้ำดักน้ำเอาไว้ก่อนที่น้ำจะไหลลงแม่โขงและไหลลงสู่ทะเลเร็วในที่สุดครับ
หากดำเนินการพัฒนาทรัพยากรน้ำตามแผนหลักการแล้วเสร็จจะส่งผลให้ลุ่มน้ำสงครามมีแหล่งน้ำต้นทุนที่เพิ่มขึ้นและบรรเทาผลกระทบน้ำท่วมน้ำแล้งในพื้นที่เพิ่มความมั่นคงน้ำอุปโภคบริโภคและภาคการผลิตที่สำคัญคือการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าที่เป็นแหล่งวางไข่ของปลารวมถึงคืนความสมบูรณ์ให้กับพันธุ์สัตว์น้ำและพันธุ์พืชในแม่น้ำโขงได้อีกด้วยค่ะ